ปัญหาสำคัญคือเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องน้ำเสียกับขยะ ได้ศึกษามาแล้วเหมือนกัน ทำไม่ยากนัก ในทางเทคโนโลยีทำได้ ในประเทศไทยเองก็ทำได้ หาเทคโนโลยีจากต่างประเทศมา แล้วทำในเมืองไทยเองก็ทำได้ หรือจะจ้างบริษัทจากต่างประเทศมาทำก็ได้ นี่แหละปัญหาเดียวกัน เดี๋ยวนี้กำลังคิดจะทำ แต่ติดอยู่ที่ที่จะทำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2533
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และวันนี้นะครับมาถึงช่วงสุขที่พ่อสร้างนะครับ ผมอยู่ที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้ผมได้นัดวิทยากรไว้หนึ่งท่านนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เขาจะมาให้ความรู้กับเรากับคุณผู้ชมด้วยนะครับ คือคุณเอจิรศักดิ์เพิ่มสินครับ สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอถามเป็นข้อแรกเลยทำไมถึงได้ชื่อว่าแหลมผักเบี้ยครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีหาดทรายนะครับยื่นไปในทะเลนะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คืออยู่อ่าวไทยนะครับ แล้วก็มีแหลมไปเป็นแหลมทราย แล้วก็มีพืชชนิดหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่ที่นี่ แล้วก็มีจำนวนเยอะมากก็คือต้นผักเบี้ยครับ ก็เลยเรียกที่นี่ว่าแหลมผักเบี้ยครับ
แหลมผักเบี้ยนะครับที่มาที่ไปนะครับ
ครับ
ที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่อะครับ
พื้นที่ทั้งหมดของโครงการประมาณ 1,135 ไร่ครับ
1,135 ไร่แต่ผมก็ถามนิดนึงว่า
ครับ
เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะเป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับ ที่นี่เคยทำอะไรมาก่อน
พื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ก็คือชาวบ้านนะครับในตำบลแหลมผักเบี้ยเนี่ยก็คือเข้ามาทำมาหากินก็คือทำเป็นนากุ้งธรรมชาตินะครับแล้วก็มีป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมนิดนึงนะครับ
แล้วที่นี่เป็นโครงการเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเน้นอะไรฮะเน้นพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้านไหน
พระองค์ท่านในหลวงของเรารัชกาลที่9เนี่ยทรงให้เน้นใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ก็คือพูดง่ายๆคือใช้ธรรมชาติที่มันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยฟื้นฟูตัวของมันเองนะครับ
ครับ ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเสียแล้วก็เรื่องของขยะนะครับ
น้ำเสียอย่างที่พี่เอพูดเมื่อกี้เนี่ยน้ำเสียเนี่ยมันระดับไหนถึงก็คิดว่าเสียนั่นคือน้ำเสียเราต้องมาบำบัด
ก็คือน้ำเสียเนี่ยก็คือน้ำเสียที่พอปล่อยออกไปแล้วเนี่ยก็คือไปทำลายสิ่งแวดล้อมอื่นๆทำลายธรรมชาติอื่นๆ
น้ำเสียคือมี ปนเปื้อนสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ปนเปื้อนสิ่งอะไรเนี่ยที่มันเกิดทำให้เน่าขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปสร้างหรือทำลายพื้นที่ที่บุคคลอาศัยอยู่หรือว่าสิ่งแวดล้อมอาศัยอยู่
ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมอื่นธรรมชาติอื่นเนี่ยผลที่ตามกลับมาก็คือมันจะมาทำลายสุขภาพของเราตัวเราเอง
ถูกต้องไหมครับ โอ้โหน่าสนใจมากครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับพอพูดไปคงจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวคุณเอ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูโครงการพระราชดำริกันนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไรนะครับโอเคครับเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมครับ
ได้ครับ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับคุณเอนะครับก็อยู่รถชมวิวหรือว่ารถรางของที่นี่นะครับ รถนี้จะพาเข้าไปดูชมโครงการต่างๆทั้งหมดพันกว่าไร่แต่เราคงไม่ถึงพันกว่าไร่นะฮะเอาที่มันสำคัญเรื่องการบำบัดน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมเริ่มเลยครับคุณเอครับ
ก็คือการบำบัดน้ำเสียนะครับตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 9 ที่ทรงดำริไว้ก็คือมีด้วยกัน4วิธีด้วยกันครับคุณไทยครับวิธีแรกเนี่ยเรียกว่าระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย
ครับ ครับผมบ่อบำบัดน้ำเสีย
ใช่ครับวิธีการนี้ก็คือนำน้ำเสียเนี่ย ต้องเน้นว่าเป็นน้ำเสียชุมชน
ผมได้เริ่มได้กลิ่นนะฮะ
เริ่มได้กลิ่นไหมครับนี่ครับน้ำเสียชุมชนเข้ามาเลยนะครับ
ครับผมได้กลิ่นเลยครับ ตดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ ในน้ำเสียครับคุณ ทางกายภาพเราก็จะเห็นว่ามันสีคล้ำๆ
ครับ
นะครับแล้วก็แก๊สที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นนิดนึงก็แก๊สมีเทนแก๊สไข่เน่าอะไรพวกนี้ครับก็เกิดจากการย่อยสลาย
อือหือ ใช่ครับ ครับ นี่บ่อนี้ไหมฮะ
ใช่ครับบ่อบำบัดน้ำเสียครับ ที่
น้ำเสียที่ คุณเอบอกเนี่ยคือน้ำเสียนี่มาจากไหน
มาจากตัวเมืองเพชรบุรี
อ๋อมาจากตัวเมืองเพชรบุรี
นะครับ ใช่ครับเรารวบรวมน้ำเสียแล้วก็สูบส่งมาที่นี่นะครับวันหนึ่งเนี่ยมีน้ำเสียเข้ามาประมาณ 6,000 ลูกบาศก์เมตร
ต่อวัน
ต่อวันครับ
เข้ามาอยู่ที่บ่อนี้
ใช่ครับ
บ่อนี้บ่อแรกเลย
บ่อแรกนะครับเรียกว่าบ่อตกตะกอน
บ่อตกตะกอนและบ่อแรกนี่เขาทำหน้าที่อะไรอันดับแรกเลย
ก็คือเขาจะให้ตะกอนที่มันมากับน้ำเสียนะครับ
ครับ
ตกสู่ด้านล่างของบ่อ
อืม
นะครับแล้วก็ ตะกอนที่เล็กกว่าก็จะไหลข้ามฝายน้ำล้น
อ๋อที่นี่
ไปสู่บ่อที่สอง
จะมีฝายน้ำล้น
ครับ
ตะกอนอันไหนที่หนัก ที่ไว้ตกสู่ด้านล่างเอาไว้ก่อนอันไหนที่เบาๆหรือว่าเบาบาง
ตกสู่ ครับ ครับ ครับ
ก็ไหลไปอยู่ที่บ่อที่สอง
ใช่ครับบ่อที่สองเรียกว่าบ่อผึ่งครับ
อ๋อ บ่อที่สองนี้ทำหน้าที่
ก็คือในการย่อยสลาย ของจุลินทรีย์แล้วนะครับก็คือใช้ผึ่งแดดผึ่งลม
ครับ
แดดก็จะช่วยให้แพลงก์ตอนพืชให้สาหร่ายในน้ำเนี่ยนะครับสังเคราะห์แสง
ครับ อันนี้คือบ่อที่อะไรที่สาม
ครับบ่อที่สามบ่อ
จากหนึ่งมาสองแล้วก็มาสาม
ครับ ครับ
สามนี้น้ำเริ่มใสแล้วเริ่มดูแบบใสกระจ่างแล้ว
ครับ ครับจากงานวิจัยนะครับพบว่าบ่อที่3เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ามาตรฐานของน้ำทิ้งเนี่ยคุณภาพน้ำเนี่ยไม่เกินค่ามาตรฐานของน้ำทิ้งแล้ว
ครับ
นะครับหลังจากที่บ่อที่4ไปบ่อที่5แล้วก็คือจะปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วครับ
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนที่ของแหลมผักเบี้ยครับ
อ๋อ
ที่เรากล่าวกันตั้งแต่แรกว่าป่าชายเลนที่นี่เมื่อก่อนเนี้ยเมื่อ
ครับ
20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเสื่อมโทรม
จากการทำนากุ้ง
ครับ
คุณเอครับผมสังเกตว่านั่งรถมาเนี่ยนกเยอะมากเลย
ครับ ครับ ครับผม
ที่นี่เมื่อก่อนนี้ทำอะไรหรือว่ามันมีนก
ก็เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็มีนกอยู่ประมาณ
ครับ
40 กว่าชนิดเท่านั้นเอง
40 กว่าชนิด
แต่ว่าเราบำบัดน้ำเสียด้วยระบบบ่อเนี่ย
ครับ
เราก็มีตัวชี้วัดอีกตัวนึงว่าคุณภาพน้ำมันดีขึ้นหรือเปล่าก็คือเราปล่อยปลาลงไป
อ๋อปล่อยปลาลงไป
ใช่ครับ
ถ้าปลาอยู่ได้แสดงว่าน้ำโอเคขึ้น
คุณภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อปลาเนี่ยครับเจริญเติบโตออกไข่เยอะปลาก็จะมีจำนวนเยอะ
อืม ครับ ครับ
พวกนกพวกนี้ก็จะเข้ามากินปลา
อ๋อมาจิกกินปลาตัวเล็กๆอ๋อ
ครับ ในปัจจุบันครับเราสำรวจแล้วนะครับมีนกประมาณ280กว่าชนิดครับคุณไทย
จาก40กว่าชนิด
ครับ
เพิ่มขึ้นมาเป็น200กว่าชนิด
ครับแล้วปลาที่เราปล่อยลงไปไม่ใช่ปล่อยให้เขาธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็คือปลาเนี่ยจะช่วยควบคุมปริมาณสาหร่ายไม่ให้มีมากเกินไปนั่นเอง
อยู่ที่อยู่ในน้ำ
ครับแล้วก็ปลานี้เราไม่ให้อาหาร ให้เขากินสาหร่ายแพลงก์ตอนพวกนี้
หมายความว่าปลาที่เราปล่อยลงไปในน้ำตามบ่อบำบัดไม่ว่าจะบ่อที่2บ่อที่3นะฮะ ปลาเราจะไม่ให้อาหารเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ให้เขาอาศัยธรรมชาติที่อยู่ในน้ำ
ครับ
นั่นก็คือพวกแพลงก์ตอนหรือว่าพืชอะไรต่างๆ
สาหร่าย
สาหร่าย
ครับผม
เอาปลาไปทำอะไรฮะ
ก็ปลานี้เราเอาไปจำหน่ายแล้วก็นำรายได้นะครับมาคืนสู่สังคมที่นี่
มีอะไรบ้างครับ
ก็มี ช่วยดูแลกิจกรรมของผู้สูงอายุของตำบลแหลมผักเบี้ย
อ่าครับ
แล้วก็พัฒนาโรงเรียนในการซ่อมแซมบูรณะ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วก็การพัฒนาต่างๆของชุมชน
ครับ
นะครับซึ่งขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของงบประมาณจากการขายปลานี่แหละครับ
อ๋อครับปีหนึ่งได้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก
กี่พันบาทกี่หมื่นบาทนะ
็ รวมๆเกือบๆล้านบาทครับ
จริงเหรอครับ
ครับ จริงครับ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนี่คือเลี้ยงธรรมชาติเราไม่ต้องเสียค่าอาหารให้ปลาเขาเลยให้เขาอยู่กันธรรมชาติปีหนึ่งเราก็จับขึ้นมาเป็นล้าน
ครับ ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่ามีปลาต้องมีเป็นตันแน่
ปลามีเรียกว่าหลายสิบตันดีกว่าครับ
ๆโอ้โห
ปลาที่นี่เจริญเติบโตดีเพราะว่าเขามีพวกสาหร่ายพวกแพลงก์ตอนกินอยู่ตลอดเวลา
ครับผม เมื่อกี้ผมเห็นตัวเงินตัวทองนี่เยอะมากเลย
ครับ
เขามาอาศัยอยู่ที่นี่นานแล้วหรือว่าเพิ่งมาอาศัยอยู่
ดั้งเดิมเนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่มีจำนวนน้อย
ครับ
นะครับหลังจากที่โครงการเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเรามีการเลี้ยงปลา
อือหือ
เขาก็เริ่มจะเข้ามากินปลาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสัตว์ที่อยู่ในโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะครับจะไม่ถูกทำร้าย นะครับก็คือเขาอยู่อย่างมีความสุข
ห้ามแตะต้องเขาเลยเขาจะมากี่ตัวจะกินอะไรกับเราคือต้องปล่อยเขาเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลังจากที่โครงการนะครับได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ทำการบำบัดน้ำเสีย
ครับ
ปล่อยน้ำเสียที่บำบัดแล้วสู่ป่าชายเลนที่นี่ ป่าชายเลนที่นี่ได้รับผลประโยชน์ทันทีครับก็คือในน้ำเสียเนี่ยมันจะมีพวกธาตุอาหารที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต
อ่า ครับ
ครับของต้นพืชป่าชายเลน
อืม
ทำให้ตอนนี้นะครับผืนป่าชายเลนที่นี่มีความ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ป่านี้พูดถึงว่าคุณเอครับอุดมสมบูรณ์มากนะฮะ
ครับอุดมสมบูรณ์มาก
ในความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีสัตว์เล็กๆน้อยๆอาศัยอยู่ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเมื่อ 26 ปีที่แล้วผมคิดว่าที่ดังที่คุณเอบอกอะว่ามันเป็นป่าเสื่อมโทรมแต่ณปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยเป็นป่าที่สมบูรณ์มากที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
มันมีปูแหละผมแน่นอนต้อง
ครับ
มีปูมีปลาอยู่ในนี้
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขามีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย คุณเอจะมีเขาเรียกมีโครงการอะไรไหมที่จะทำหรือว่าจำหน่ายหรือว่ามีเหมือนปลามีไหม
ก็คือป่าชายเลนที่นี่จริงๆเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านของตำบลแหลมผักเบี้ยอยู่แล้วนะครับ
เอาเหรอ
ครับแต่ว่า
อ๋อชาวบ้านสามารถเข้ามาหาผลประโยชน์ในนี้ได้เลย
ใช่ครับแต่สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเข้ามาจับตามอำเภอใจ
ครับ
นะครับก็คือบางช่วงเนี่ยของฤดูก็คือเป็นฤดูออกไข่ของปูบ้างอะไรบ้างชาวบ้านก็ยังเข้ามาจับก็ทำให้ปริมาณสัตว์เนี่ยมันลดลงด้วย
ครับ ลดลงนะฮะ
หลังจากที่มีโครงการขึ้นมาครับเราก็จะมีนักวิจัย
ครับ
นะครับก็ไปทำการวัดขนาดของปูนะครับ
ครับ
ติดตามนะครับว่าปูช่วงนี้เจริญเติบโตขนาดไหน
ครับ
แล้วเราก็นำข้อมูลนี้ครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้าน
อ๋อโอ้ดีจังเลยดีจังเลยครับ
ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ครับ ชาวบ้านก็ยอมรับในข้อมูลแล้วก็เข้ามาทำมาหากินเป็นช่วงๆที่เราได้บอกเขา
ช่วงนี้เดือนนี้ถึงเดือนนี้ห้ามเข้ามาจับ
ครับ
สัตว์ในที่โครงการเพราะว่าอาจจะมีการฟักไข่นะครับเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโต
ครับเพราะ ครับ ครับ
พอหมดช่วงนี้ไปแล้วคุณสามารถเข้ามาจับได้เพราะเขาจะโตเต็มที่แล้ว
ได้ครับ ใช่ครับ
โอ้
นี่แหละครับเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะครับ
คือไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับ
มาจับได้ฟรีเลย
ใช่ครับ
โดยมากที่เขาจับมีอะไรมั่งฮะ
ก็จะมีปูดำ
ปูดำโอ้โหปูดำ
หรือเรียกว่าปูทะเล
ปูทะเลฮะปูดำ
นะครับแล้วก็ ที่เยอะมากที่สุดเลยก็คือปูแสม
ปูแสม
ครับผม
ปูแสมที่ไปใส่ส้มตำ
ถูกต้องครับคุณไทย
ใส่ส้มตำเอาไปดองใส่ส้มตำสุดยอดมากปูแสมระหว่างขับรถไปเนี่ยผมจะมีวาสนาได้เห็นต้นผักเบี้ยไหมฮะ
ครับ ครับ นี่ครับพี่ไทย ต้นผักเบี้ยครับ
อ๋อนี่เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวรถจอดครับจอดนิดนึงครับผมขอไปดูนิดนึงครับต้นผักเบี้ย อ๋อ
นี่ครับเป็นที่มาของแหลมผักเบี้ย ต้นผักเบี้ยเนี่ยครับจะขึ้นอยู่ที่หาดแหลมของทรายหาดทรายครับ
โอ้ ครับนี่จะเยอะอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราชาวบ้านเขาเอาไปทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็สามารถไปทำอาหารได้นะครับอย่างเช่นลวกจิ้มน้ำพริกหรือไม่ก็ทำแกงคั่วส้มผักเบี้ยหรือไม่ก็ทอดมันผักเบี้ยได้
เช่น อ๋อ
ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับพี่ไทยลองชิมเลยครับ
เอาดิบๆได้ด้วยเหรอครับ
ครับ
คุณเอลอง
ลองชิมนิดนึง
คุณเอลองดูสิครับ
เอาลองชิมพร้อมกัน
<laughs> อย่างนี้นะฮะ
ฮะ
กินส่วนไหนครับปลายใช่ไหม
ครับ
อืม
อืม
เปรี้ยวมาก
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่ไปทำอาหารเนี่ยเขาต้องไปลวกก่อนแล้วก็คั้นน้ำออกก่อนเพราะว่าเขามีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อน
เอา มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อน
ๆครับ เรากินสดๆนิดเดียวไม่เป็นไร
เปรี้ยวมากคุณผู้ชมครับรสชาติเดี๋ยวผมจะเปรียบนะครับน่าจะคล้ายๆกัดไปครั้งแรกเหมือนมะดัน เหมือนมะดันเลยกัดไปมันจะเปรี้ยวปรี๊ดออกมาเลยแต่พอเคี้ยวๆไปปุ๊บความเปรี้ยวนั้นก็จะลดน้อยลงละ
ครับ
เอางี้เราเจอผักเบี้ยแล้วนะครับผมก็โอเคแล้วว่าผักเบี้ยลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้อยากจะไปเห็นข้างในที่เป็นสะพานทอดออกไปยาวยาวๆ
ครับ
ไปดูป่ากงกลางกับต้นแสม
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ได้ครับ
โอเคครับไปกัน
ครับ
แล้วตอนนี้ผมกับคุณเอนะครับก็เดินเข้ามาดูธรรมชาตินะครับที่บอกว่า เมื่อก่อนนี้ที่นี่ที่เข้ามามีมาดูธรรมชาตินี่ประมาณกี่เมตรนะฮะ
ประมาณมีพื้นที่ป่าประมาณสัก ถ้าเดินจากปากทางเนี่ย
ใช่ครับ
เข้ามาประมาณแค่100 เมตรเอง
100 เมตรนะฮะ 100 เมตรก็คิดว่าโอ้โหก็ไกลเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
100 เมตรณปัจจุบันนี้นะฮะ
เส้นทางนี้ยาวถึง860 เมตรเลยครับ
860 เมตร
ครับ
นี่เกือบกิโลนะครับ
ใช่ครับพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นครับปีหนึ่งประมาณ16 ไร่
เราอย่างนี้ทำไงฮะเราต้องทำสะพานนี้ยาวไปจนถึง800 กว่าเมตร
ใช่ครับ
แล้วป่าพื้นที่นี้เต็มหมดไหมฮะ
เพื่อที่ เต็มพื้นที่ไปหมดเลยครับเกือบทุกตารางนิ้วเลยครับจะเป็นต้นพืชป่าชายเลนเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่เราบำบัดน้ำเสียแล้วปล่อยสู่ป่าชายเลน
ครับ
ป่าชายเลนได้รับธาตุอาหารเกิดความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นพืช ครับก็ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ ที่บอกว่าพวกชาวบ้านเขาจะมาหาปูหาปลาอะไรกันพวกนี้เขาจะมาในช่วงไหนฮะ
ก็ถ้าเกิดว่า มันได้ทั้งสองอย่างก็คือเวลาที่น้ำทะเลขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ชาวบ้านที่ดักปลาเนี่ยครับก็มาวางอวนแล้วก็ดักปลาอย่างเช่นพวกปลากระบอกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็เยอะอยู่ครับ
ครับ
พอน้ำลงหาดโคลนไม่มีน้ำทะเลละ
ครับ
ก็ไปเก็บหอย
มีกลุ่มมึงจะมาเก็บหอย
ใช่ครับ
แล้วก็ปูด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออุดมสมบูรณ์ไหมครับพวกนี้
อุดมสมบูรณ์มากครับเรียกว่าเป็นแหล่งหารายได้ของชาวบ้านที่นี่ฮะเป็นอาชีพวันหนึ่งประมาณสัก400-500
เป็นอาชีพเขาเลยนะครับ
บาทได้แน่นอน
โอ้โห
ครับ
จากธรรมชาติที่เราทำขึ้นมานะฮะ
ครับ
ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ทำให้เกิดประโยชน์เยอะแยะมากมาย
ครับครับเดินไปเรื่อยๆครับปลายสะพานแห่งนี้นะครับก็จะไปสู่ทะเลนะครับทะเลบนหาดโคลนทะเลหาดโคลน
ถึงเลยเหรอครับ
ถึงเลยครับแล้วก็เมื่อน้ำทะเลลงครับคุณไทย
ครับ
ก็จะเห็นหาดโคลนแล้วทีนี้ชาวบ้านก็มาทำอาหารกินเก็บหอยแล้วครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปดู ถึงสุดสะพาน
ครับ
นะครับแล้วทีนี้หลังจากที่ดูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผม ไหนๆก็มาแล้วนะครับกับทีมงาน
ครับ
อยากจะเอาปลามาปล่อยที่นี่
แล้วได้ข่าวว่าเป็นปลายี่สกเทศด้วยก็ดีมากเลยครับเพราะปลายี่สกเทศเป็นปลากินพืช
ครับ
ปลาที่จะปล่อยในบ่อบำบัดได้ต้องเป็นปลากินพืชเท่านั้น
ผมเอามาน้อยนะฮะวันนี้เอามาแค่1,000 ตัวเอง
1,000 ตัว
ครับ
แต่ว่าเวลามันโตขึ้นออกลูกออกหลานผมว่ามันเยอะนะครับ
เป็นหมื่นนะ
ครับเยอะเลย
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ปลายี่สกนะครับ 1,000 ตัวที่เราปล่อยไว้อีกประมาณสักกี่เดือนดีครับ
ประมาณไม่เกิน6 เดือนครับ
ไม่เกิน6 เดือนนะครับจำหน่ายได้เลย
ครับก็จับได้ ครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสียในโครงการพระราชดำริในครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณจิรศักดิ์เพิ่มสินครับขอบพระคุณมากครับพี่เอครับ
ครับ
การพัฒนาของพระองค์นะครับเน้นความเรียบง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนและใช้หลักการธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจากส่วนที่เสียให้กลับมาเกิดประโยชน์รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้